บ้านไม้สภาพเก่าทรุดโทรมซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนานี้เป็นที่พักพิงหลบแดดหลบฝนให้กับคุณแม่และน้องเมย์มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว นับตั้งแต่คุณแม่ล้มป่วยด้วยโรคไทรอยด์อย่างรุนแรงภาระในการดูแลบ้านจึงตกมาอยู่ที่เธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หนำซ้ำเมื่อถึงเวลาแม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ไม่มีเงินมากพอจะไปรักษา น้องเมย์จึงต้องออกไปทำงานรับจ้างร้านขนม บางครั้งต้องหยุดเรียนเก็บผักบุ้งรอบบ้านไปขายเพื่อหาเงินให้เพียงพอต่อการรักษาของแม่ แม้จะขายผักได้เพียงครั้งละ80 บาทแต่สำหรับน้องเมย์แล้วเงินจำนวนนี้มีค่ามากมายเพราะเธอแลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงและหวังเพียงจะสามารถนำไปช่วยรักษาอาการป่วยให้กับแม่ได้
ก็เหนื่อยว่าชีวิตเรามันไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าต้องยากจนไปเก็บผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อยใจโชคชะตาเหรอคะ
ค่ะ
แล้วหนูคิดจะสู้ไหมลูกตอนนั้น
ก็คิดจะสู้ค่ะ
เหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องออกไปทำงานอยากออกไปทำงานอยากไปหาเงินคืออะไร
ก็ต้องสู้เพื่อแม่แล้วก็เพื่อตัวเองค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนที่คุณแม่จะล้มป่วยเธอเคยเป็นหัวแรงหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว แต่เพราะความเครียดที่ถาโถมเข้ามาคุณแม่นงเยาว์จึงล้มป่วยเป็นไทรอยด์และอาการหนักขึ้นเพราะไม่มีเงินไปรักษา และยิ่งเจ็บปวดใจหนักขึ้นเมื่อเห็นลูกสาววัยเพียง14 ปีคนนี้ต้องทำงานหนักแทนเธอเพื่อหาเลี้ยงและหาเงินรักษาอาการป่วยของเธอ
เจ็บใจค่ะ แต่ก่อนเคยทำงานงานหนักวัน หว่านข้าวหว่านปุ๋ยจ้างได้วันละ10 ไร่15 ไร่แต่ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซะแล้ว
แล้วลูกเขาให้กำลังใจแม่ว่ายังไงคะ
บอกว่าอยากให้แม่หายป่วย
อยากให้แม่หาย
ค่ะ
ที่เขาทำทุกอย่างก็คือเพื่อรักษาแม่ที่เขาบอกหนูอะ
ค่ะ
แม่ทราบใช่ไหมคะ
ทราบค่ะ
มันทำให้เรามีแรงสู้ไหมแม่
ทำให้เรามีแรงสู้ต่อไปค่ะ
ทุกๆวันก่อนจะไปโรงเรียนน้องเมย์จะต้องดูแลหุงหาอาหารให้ผู้เป็นแม่ก่อนจะปั่นจักรยานเป็นระยะทางเกือบ3 กิโลเมตรเพื่อไปเรียนหนังสือ โดยใช้เวลาหลังเลิกเรียนหารายได้จากการเก็บผักขายและรับจ้างร้านขนมในวันหยุด แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่หากสามารถช่วยให้แม่ของเธออาการดีขึ้นได้เธอก็ยินดีทำ หากคุณผู้ชมอยากช่วยเหลือน้องเมย์ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้สามารถส่งมาได้ตามเลขที่บัญชีนี้นะคะน้ำใจของคุณผู้ชมสามารถช่วยบรรเทาทุกข์ทั้งของคุณแม่นงเยาว์และน้องเมย์ให้ดีขึ้นกว่านี้ได้ค่ะ